เอาแล้ว
สวัสดีครับ
ครับ
MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์
ครับ
ช่วงความรู้คู่มีด
จ้า
อ่า แต่ก่อนในรุ่นนี้เป็นแนะนำแนะนำใช่ไหม
เออ
ทีนี้กลายมาเป็นความรู้คู่มีดแล้วกัน
คู่ว่า
คู่ว่า เอ่อ ถ้าคุณมีเงินครึ่งหมื่นคุณจะซื้อมีดเล่มเดียวเลยนะ
ครับผม ครับผมแล้วจบเลย
พี่ผมซื้อเล่มเดียวแล้วจบเลยผมใช้งาน ผมจะแนะนำ Benchmade
ครับผม
เลย
ครับ
นะครับเพราะว่า ข้อที่หนึ่งอ่ะดูองค์ประกอบมีดก่อนอ่ะความรู้คู่มีดไง
ครับ นั่น
ไอ้มีดพับอ่ะหลายหลายคนไม่รู้มีดพับมีดพับคือมีดพับ
เอ้าเฮีย
อ้าวนี่ไง มีดพับ เปิดได้เออมันคือมีดพับ
เออ อืม
มีดพับคือมีมีดด้ามจับและระบบล็อก
จ้า
สามส่วนแยกออกจากกันบึ้มระเบิดออกมา
ปั๊บ
เอาทีละส่วนก่อน
ครับ
เอาส่วนที่สามก่อน
เอ้ย
เอาระบบล็อกก่อน
จ้า
ไอ้ระบบล็อกของ Benchmade เนี่ย
อืม
คือมันปลดล็อกง่ายในมุมมองของผมนะผมชอบเพราะว่ามันแค่ดันไว้ตรงเนี้ย
อืม
ยก มันก็งอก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 ลงมาแล้ว
อืม
ใช่ไหมครับ แล้วมันใช้ได้สองมือ ออกแบบได้หมดคุณมือซ้ายมือขวาคุณถนัดอะไร
อืม อืม
ได้หมดนะครับ
อืม
ผมไม่ถนัดซ้ายไง
อืม
เวลาเปิดมันก็ลื่นคือระบบนี้มันลื่น นะครับเอาชนะแรงสปริงนิดหน่อย
อืม อืม
จริงไหม แล้วแต่คนชอบนะแต่ส่วนใหญ่ถ้าเขามาจับไปเนี่ยติดทุกคนแหละ
เออ เออ
นะครับบางคนก็เป็น liner เป็นอะไรไม่รู้แต่อย่างเงี้ยมันง่ายอ่ะมันดูมันง่ายใช้ชีวิตง่ายดี
อ่า
นี่คือระบบล็อกระบบล็อกไว้ใจได้โอ้โหเอามานั่งโหลดหรือ
จ้า
Cold Steel อ่ะโหลดเครื่องจักร
เออ
แม่งก็พอกันแหละ
เออ
เออมันก็ทำได้เหมือนเหมือนกันแหละแต่เป็นลิขสิทธิ์ของเขา
อืม
นะครับทีนี้ ด้ามจับบ้าง
ครับ
จะต้องเป็น ที สิบ ไอ้พลาสติกเนี่ยขึ้นลายเนี่ยแม่งหนึบมือพอแล้ว
อืม
มันโอเคแล้ว
อืม
นะครับ เป็นพลาสติกโอ้มันพลาสติกแล้วไงอ่ะ
เออ
ก็มันคือด้ามจับ
จ้า
นี่คือส่วนของด้ามจับแล้วจับให้มันเข้ามือพอ
อืม
ไม่ใช่จับแล้วแม่งเล็กเหลือน้อยนึงจับแล้วมันใหญ่เนี่ยผมจับยังเหลือ
อืม
คุณตัวเล็กกับผมหน่อยเอานิ้วก้อยห่างไปข้างนึงมันก็ยังใช้ได้
อืม อืม
หรือคุณตัวใหญ่กว่านี้มันก็ยังเหลืออีกตั้งนิ้วนึง
เออ
โอเคมีไอ้ตัวค้ำข้างบนอีกนิ้วโป้งดันไว้
อืม
เห็นไหมเป็นสักๆเอาให้ออกแรงได้อีก
อืม
กดตรงนี้ก็ได้สันมันบางมันไม่ได้หนามากแต่กดได้
อืม อืม
เฉือนได้
จ้า
มาดูที่เหล็ก
จ้า
เหล็กหนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม เป็นเหล็กอเมริกา
จ้า
แม่งสุดยอดแล้ว
อืม
จะสูงกว่านี้ก็ Elmax แพงไร้สาระอะไรไม่รู้
อืม อืม
ใช้มันก็ทื่อเหมือนกันอะแต่มันทื่อทื่อช้าหน่อยทื่อแล้วก็รับ
อืม
โอเคไหม
อืม
อันเนี้ยเลยเป็นมีดในใจสำหรับซื้อเล่มเดียวแล้วจบ
จ้า
ทีนี้ถ้าเล่มเดียวแล้วจบผมมีทางเลือกให้คุณอีก
อืม
คุณก็เลือกสีอะ
อืม
เออเลือกไปสักอันนึงอะ
อืม
พี่ผมเล่มนี้ไปคุณไปลุยเลยคุณจะรับคมตั้งคมอะไรแล้วแต่ฝีมือคุณเลยจะไปรับหัวคงหัวเข่าขนตูดรับได้หมด
อืม อ่า <laughs>
เอาเลย เอาให้คมยังไง เพราะเหล็กมันโอเคแล้ว
อ่า
นะครับ อันนี้คือที่ว่าสมดุลกับราคา
อืม
ไม่ต้องไปโอ้ไอ้นั่นมันจะดีไหมอย่างนี้มันจะดีไหม
จ้า
เออ นี่คือ Griptalian ในมุมมองของผมนะ
จ้า
อ่า ถ้าคุณสนใจก็ลองมาดู
ตัวนี้คือ Benchmade
Benchmade
Griptalian
Griptalian นะครับ
จ้า
อ่าสนใจก็มาดู
ครั้งก่อนเคยแนะนำไป เราบอกมาย้ำกันอีกที ตอนนี้มาแล้วเห็นชัดๆแล้ว
มีสีใหม่ละอ่าดำสามสี
ด้ามสามสี ทรายเขียวดำ
อ่า ออกแนว military หน่อย
อ่า
อ่า สนใจก็มาดูแล้วกัน
จ้า
ถ้าซื้อเล่มเดียวจบ ซื้อไอ้บ้าเนี่ย เล่มเดียวจบเลย
จ้า จ้า
จบไหม
จบ
ครับสวัสดีครับ
จ้า